สวัสดีครับผมก็พบกับช่องหน่วยสปีดไบค์นะครับวันนี้ก็มารีวิวรถเหมือนเดิมเป็นรถที่สร้างจากทางร้านเองเลยนะครับคันนี้ได้เวลาวันนี้คือเสร็จครบถ้วนทุกอย่างก็คือพร้อมจัดส่งนะครับคันนี้น่าจะเป็นของลูกค้าที่อยู่สระแก้วนะครับ คือรายละเอียดคันนี้เดี๋ยวผมจะไล่ทีละอย่างเลยนะครับ ว่าทำอะไรบ้างนะครับคันนี้ลูกค้าสั่งมาได้ประมาณ น่าจะประมาณยี่สิบวันนะครับใช้เวลาทำก็เกือบเดือนเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับลูกค้าสั่งเพิ่มของหลายอย่างนะครับ ก็มีตั้งแต่ เปลี่ยนพวกใส่ของแต่งใส่ไม้ใส่ไฟใส่โช้คใส่โซ่สเตอร์ แต่งท่อแล้วก็พวก งานสี หลายอย่างนะครับก็เก็บไปเยอะพอสมควรคันนี้คือรื้อออกเหลือแต่เครื่องนะครับที่เก็บใหม่นะครับ ก็คันนี้ใช้งบประมาณอยู่ในงบที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ คือรวมรถนะครับทางร้านเราคือรวมรถส่วนค่าของค่าอะไรเนี่ยลูกค้าเขาจะออกเองนะครับส่วนอยากได้อะไรเพิ่มเนี่ยลูกค้าสั่งมาร้านติดตั้งให้ใส่ให้ฟรีนะครับไม่ได้บวกเพิ่มนะครับอยากได้ของแต่งอยากเพิ่มตรงไหนก็คือสั่งมาได้เลยก็คันนี้ เป็นทรงลูกค้าที่บอกว่าจะคุมโทนดำนะครับก็คือ เน้นโหดดุดันก็คือคุมโทนดำไว้ก็น่าจะสีมันเลยออกมาจะทึบๆแบบดุๆหน่อยนะครับก็โหดๆไปเลยสำหรับคันนี้เป็นที่นำรถมาทำก็คือเป็นรถปีเก้าสี่นะครับ Honda ปีเก้าสี่คือระบบไฟเนี่ยเราทางร้านเราเซ็ตให้ใหม่หมดเรียบร้อยนะครับคือออกทุกจุดนะครับ คือพัดลมทำงานความร้อนทำงาน ไล่ตั้งแต่เครื่องขึ้นมานะครับ คาบูหัวเทียน น้ำมันเครื่องแบตเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับคันนี้คือเก็บงานทั้งคันนะครับ ใครสนใจก็ อยากได้แนวไหนคือมีแบบในใจส่งมาให้ร้านเราได้นะครับก็คือทางร้านเราก็จะมีแบบให้ดูอยากได้สีไหนสั่งได้ทุกอย่างนะครับ ก็รายละเอียดการทำการอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นรูปเป็นคลิปตัดลงใน คลิปตัวนี้ให้นะครับว่าการทำงานนะครับมันจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเสร็จแล้ว เก็บรายละเอียดนี้หน่อยก็พร้อมส่งนะครับ ส่วนคันนี้สีดำเนี่ยผมทำเป็นประกายเพชรนะครับ เวลาโดนแดดเนี่ยจะมีมุกออกมา เป็น เขาเรียกเอฟเฟกต์ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับ ถ้ามองในรูปนี้มันจะเป็นดำธรรมดา แต่ถ้าโดนแดดเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ออกมาเป็นประกายนะครับ สวยครับคันนี้งบ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ คันนี้ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามคิวยังว่างอยู่นะครับ ก็คือจับจองได้นะครับ ตอนนี้ ก็คิวยาวน่าจะประมาณ อีกสามเดือน แต่ว่าผมทำงานเนี่ยผมไม่ได้ว่าทำคันนี้เสร็จ แล้วผมก็ทำต่อ คือผมจะทำคู่กันไปเลยนะครับ ลูกค้ามาสั่งห้าคันสิบคัน คือจอดเรียงกันแล้วก็ทำคู่ไปเลย ทำไม่ต้องไม่ต้องไม่มีดองงานครับ คือมัดจำรถเสร็จก็คือเริ่มได้เลย เริ่มงานได้เลย ไม่มีบอกว่ารอคิวนะครับ ของผมคือ มัดจำเสร็จคือเริ่มงานได้เลย ไม่ต้องรอนะครับ ส่วนคันนี้ก็น่าจะประมาณนี้คันนี้เดี๋ยวมาผมมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ พัดลมคันนี้ผมต่อแยกให้นะครับ แยกมันดีอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องรอเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์มันทำงานช้านะ บางทีมันรวนมันก็ไม่ติดนะครับ รอบเดินเบานิ่งๆนะครับ จมแน่นอนครับ บิดตัดเลยนะคันนี้ โอเคครับผมไฟเลี้ยวติดหมดทุกจุดนะครับ ซ้ายขวานะครับ แต่ใช้ได้ครับไฟต่ำไฟสูงใช้ได้หมดนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับคันนี้เสียงเครื่อง ที่บอกว่าทำแล้ววิ่งไม่ได้มาลองดูนะครับถ้าเสียงแบบนี้ลั่นแน่นอน ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่อง NUISPEEDBIKE นะครับใครสนใจงานสั่งทำหรืออะไรผมจะแปะเป็น ลิงก์ไว้ให้เรียบร้อย ไอ ดี ไลน์ อะไรผมแปะไว้ให้แอดมาได้เลยโทรสอบถามได้ราคาคุยได้ มีงบเท่าไหร่คือปรึกษาได้นะครับก็จะประมาณนี้ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม